สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน ในวิดีโอนี้จะเป็นการติวแบบทดสอบชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นการฝึกนักเรียนให้มีประสบการณ์ในการทำข้อสอบมาตรฐานกลาง โดยเราจะมาฝึกทำข้อสอบอย่างน้อย สองถึงสาม ข้อต่อวิดีโอ โดยนักเรียนลองฝึกทำก่อนข้อละ สามสิบ วินาทีนะครับ โดยครูจะหยุดเวลาให้ จากนั้นเราก็มาร่วมเฉลยหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อสอบกันเลยครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำกันข้อที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบ นะ เอาง่ายๆ สบายๆ นะครับ นักเรียนตั้งใจนะ อ่ะ มาดูต่อ Which is the correct order of this sentence นะ which ก็คืออันไหนนะครับ อันไหนเป็น correct order ก็คือ correct ก็คือถูกนะครับ order ก็คือการเรียงลำดับนะ อันไหนที่เรียงลำดับได้ถูกต้องของประโยคนี้นะครับ เขาให้มาว่า where live do now you แล้วก็ question mark นะ ฉะนั้นง่ายๆเลยประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะครับ เป็นประโยคคำถามแน่นอน เพราะมีอะไรครับ มี question mark ให้อยู่นะ และอะไรต่อ เป็นคำถามแบบไหน คำถามมีสองแบบนะ ก็คือ yes no question นะ เขียนไม่พอนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช question นะ ฉะนั้นขึ้นต้นด้วยอะไรครับ นักเรียนเห็นคำว่า where ไหมครับ นะ ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช นะครับ ฉะนั้นคำถามแบบนี้ต้องเป็น ดับเบิลยู เอช question นะ เป็นยังไงเมื่อเราเรียงคำถามนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช question ก่อนนะ ตามด้วยกริยาช่วยนะ verb ช่วยนะ หรือ auxiliary verb หรือ helping verb ก็แล้วแต่นักเรียนจะเรียกนะครับ verb ช่วย ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยประธาน subject นะครับ ตามด้วย verb แท้นะครับ หรือ verb infinitive verb ช่องที่หนึ่งนั่นเองนะ แล้วสุดท้ายเลยก็จะเป็น question mark นั่นเองนะครับอ่ะมาเรียงลำดับกันว่าจะถูกไหมนะครับ ดับเบิลยู เอช question นะครับ ดับเบิลยู เอช question ก็คืออันที่หนึ่งนะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีหมึกก่อนอ่ะเป็นสีม่วงแล้วกันเนาะ ฉะนั้น ดับเบิลยู เอช question เป็นอันที่หนึ่งนะครับ where ก็คือ ดับเบิลยู เอช question เห็นไหมครับ ก็เป็นเลขหนึ่งเรียงเลยนะครับ ตามไปด้วย verb ช่วย verb ไหนที่เป็นกริยาช่วยได้นะครับสอง live ใช่ไหม ไม่ใช่ live เป็น verb แท้ แปลว่าอาศัยอยู่นะครับสาม do อ่า do เป็นได้ทั้ง verb แท้และ verb ช่วยนะ อาจจะเป็น do ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สี่ now นะ now ก็ไม่ใช่ verb แท้ และไม่ใช่ verb นะครับ now เป็น adverb นะครับ เอาไว้บอก เอาไว้ขยายประโยคนะครับ ข้อที่ห้า you นะครับ เป็นสรรพนาม สรรพนามใช้เป็นประธานและเป็นกรรมนะครับ ในส่วนนี้นะ แล้วก็ question mark ก็ไม่ใช่ละนะครับ ฉะนั้นกริยาช่วยมีตัวเดียวก็คือข้อที่สามคำว่า do นะครับอ่ะใส่สามลงไปนะครับ ต่อไปตามด้วยอะไรอีกครับ ตามด้วยประธานนะ ประธานก็คือคำว่า you นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสรรพนามใช้เป็นประธานได้นะครับ ตามด้วยห้าครับ จากนั้นตามด้วยกริยาแท้ก็คือข้อที่ ข้อที่สองนะครับ ตามด้วยกริยาแท้ก็คือข้อที่สองนะ live นั่นเองนะอ่าแล้วก็เหลืออีกคำสุดท้ายก็คือคำว่า now ก็คือข้อที่สี่นะครับ question mark ก็ต้องอยู่สุดท้ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นอันที่หกฉะนั้นอันไหนเรียงหนึ่ง สาม ห้า สอง สี่ หกครับ ข้อที่สองนะครับ ง่ายไหมครับ ที่จริงเราได้คำตอบตั้งแต่สองตัวแรกแล้วใช่ไหมครับหนึ่งกับสามเห็นไหมครับนะอ่าง่ายๆนะครับอ่าไปดูอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ นะเขาบอกว่า which sentence uses a question mark correctly? Which sentence use uses a question mark correctly? นะครับ ประโยคไหนที่ใช้ question mark ก็คือสัญลักษณ์อันนี้นี่เองนะ สัญลักษณ์อันนี้นี่เองนะ ได้ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นสัญลักษณ์แบบนี้ใช้ในประโยคคำถาม ประโยคคำถามแบ่งเป็นสองแบบได้แก่ yes no นะครับ และก็ ดับเบิลยู เอช question ของข้อที่แล้วใช่ไหมครับนะ ฉะนั้นเมื่อเราเรียงแล้วนะครับ yes no กับ ดับเบิลยู เอช ไม่ต่างกันเลยง่ายๆนะครับ แค่ ดับเบิลยู เอช นะ มี ดับเบิลยู เอช นะครับ ขึ้นต้นด้านหน้าเองนะครับ เช่น what where when why how อะไรก็ตามขึ้นต้นด้วยข้างหน้านะ แล้วก็ตามด้วยกริยาช่วยและประธาน แต่ถ้าเป็น yes no question นะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยเลย ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย what where when why อะไรก็ตามนะครับ ต่างกันแค่นี้นะอ่ะมาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง What a nice day is it? What a nice day it is นะครับ อ่านผิดนะครับ What a nice day it is ก็คือ วันนี้เป็นวันที่ดีอะไรเนี่ยนะ อะไรแบบนี้ มันไม่ใช่เป็นคำถามเนาะ ตรงนี้นะครับ ตัดทิ้งเลยครับนะ เพราะว่ากริยาช่วยเห็นไหมครับ มันไม่ได้ต่อท้าย มันไม่ได้ต่อท้าย what นะครับ ต่อไปข้อที่สอง how beautiful you are อ่าเหมือนกันเลยคำว่า are ไม่ได้ต่อท้าย how เห็นไหมครับฉันก็ตัดทิ้งนะครับ ข้อที่สาม who wants to go swimming? Who wants to go swimming? ใครต้องการจะไปว่ายน้ำนะ ใครต้องการจะไปว่ายน้ำบ้างนะครับ ตรงนี้ถูกไหมครับ ไม่มีกริยาช่วยนะ ได้ เพราะตรงนี้เป็นการถามเพื่อต้องการทราบว่าใครเนี่ยจะไปนะครับ ตรงนี้ได้เป็นคำถามนะครับ อ่ะ ทิ้งไว้ก่อน ข้อที่สี่ พิมพ์ should not walk in the rain พิมพ์ should not walk in the rain ก็คือพิมพ์ไม่ไม่ควรเดินในท่ามกลางสายฝนนะ ไม่ใช่คำถาม ข้อนี้ตัดทิ้งนะครับ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สามนะ ง่ายๆเรื่องประโยคนะครับเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ